สวัสดีครับ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ วันนี้จะพามาดู รถพรวนดินตั๊กแตน HONDA LPG ครับ เครื่องยนต์ขนาด 2.5 แรง ตัวนี้ใช้แก๊สกระป๋องครับ แก๊ส LPG นี่คือช่องใส่กระป๋องแก๊สนะครับ นี่ครับ ใช้แก๊สบ้านเราครับ ซื้อในไทยได้เลย นี่สภาพโดยรอบครับ สภาพสวยครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานเบื้องต้นเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาทางร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ